สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการติง
ติ่งศาสตร์เจอกันอีกแล้ว
ไหนสโลแกนหน่อย สโลแกนหน่อยเลย
มีความสุขกับการติ่งเหอะทุกคน เย้ เปลี่ยนทุกวันสโลแกนเปลี่ยนไปเรื่อย
<laughs> เออ สโลแกนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออาที่ใช่
แต่ objective ของสโลแกนไม่ใช่ objective ของเราก็คือบอกแล้วว่า เป็นติ่งอย่างมีความสุขกันเถิดทุกคน โอ้มาเถิดนะกอะไรไม่
ใช่ โอ้มาเถิดนะกะไรเกิน
เกินยัง ยังนะเจ็ดมายังไม่มาไม่ได้ลองมาเมื่อกี้ว่ะเพราะว่าอะไรเพราะเมื่อกี้จริง
เพราะเมื่อกี้จริงเพราะถ่ายไปแล้วเมื่อกี้
เราถ่ายไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้เราสุ่มในหัวข้อถัดไปได้เป็นเรื่องของ give away
Give away
give away give away แต่ว่าซึ่ง
อ่ะ
topic นี้จริงๆคุณเป็นคนส่งเข้าประกวดมาจุดประสงค์ของการทำ
ใช่ครับ
give away คืออะไรทำไมคนถึงคิดหัวข้อนี้ขึ้นมา
ใช่ เพราะว่า วันนั้นเป็นวันเกิดของศิลปินก็เลยทำ
อืม
giveaway ไปแจกอะไรเงี้ยพอแบบจบงานอะไรเงี้ยก็เลยมานั่งกินข้าวกับน้องน้องในด้อมเอ้ยก็เลยแบบว่าคุยกันเรื่อง
อืม
giveaway อะไรเงี้ยตอนแรกเราแบบเออตอนแรก ทำมาแจกกลัวแบบมันแจกไม่หมดอะไรเงี้ย
อืม
เออน้องก็เลยบอกว่าแต่มันก็มีนะพี่ที่แบบว่าต้องเอา giveaway มาแลกกัน ก็เลยงงว่า
อืม
อ้าวจริงๆแล้ว giveaway มันไม่ใช่การแจกแบบใครก็ได้เหรอวะหรือว่า คือเราต้องเอามาแลกกันอย่างนี้เหรอ
อ่าฮะ
อืม
อืม
ผมก็ไม่ค่อยชำนาญในเรื่องนี้เท่าไหร่
คุณก็เลยถามผมเหรอ
ใช่
ผมที่ไม่เคยทำ giveaway เลยสักครั้ง
<laughs> ก็แบบ <coughs> อยากรู้ไงว่าแบบเคยเออเคยมี
ในมุมมองฉันเหรอ
moment นั้นไหมตอนไปงานคอนเสิร์ตแบบศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ย
อืม อืม
บางคนเขาก็แจกเลยบางคนเขาก็จะมีแบบคิดว่าก็อาจจะเหมือนเป็นการแลกกันปะ
อ่า
คือการผมให้คุณแต่คุณอะ for IG เอ้ย for ทวิตผม
อ่า เข้าใจ เราว่ามันน่าจะแล้วแต่จุดประสงค์ละกัน คือเราว่าขอบเขตของคำว่า giveaway มันคือการเขาเรียกอะไรของแจกของชำร่วย
อืม
ของที่ระลึกของอ่ะ ก็คือของแจกที่ให้ไปหรืออะไรเงี้ยทีนี้มันก็อาจจะแล้วแต่คน
อืม อืม
เพราะว่าเราก็เข้าใจนะ
อืม
หมายถึงว่าอย่างบางคนจะรู้สึกว่าการแจก giveaway คือการโปรโมทศิลปิน
อืม
ซึ่งดังนั้นก็จะแบบว่าทำมาเท่าไหร่ก็แจกได้เลยแบบไม่ได้ติดอะไรอย่างงี้แต่ก็คิดว่าบางคนอาจจะแบบว่าเนื่องจากว่ามันมีจำกัดหรือเปล่าเขาก็เลยอาจจะต้องแบบมีการลงทะเบียนรับ
อืม อืม
giveaway นิดหน่อยไหมใน
อืม
account เออ
แต่ว่าลงทะเบียนอะเข้าใจได้
แล้วก็บางอันอาจจะมองว่ามันเป็นการเอาของมาแลกกันเฉยๆไง หมายถึงว่าเป็นการ make
Friend
friends ใช่หรือเปล่า เพราะว่ามีของจำกัดเหมือนกัน ก็เลยแบบ เอ๊ะแย่หรือเปล่า
อ่า
อาจจะไง หมายถึงว่าคิดว่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันไหม เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
อันนี้อาจจะเป็น EP ที่จบเร็วเพราะว่า
ไม่รู้
ไม่ คือเราไม่เคยทำ giveaway โดยส่วนตัวแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แต่เราก็เลยมองว่าจริงๆมันคือการโปรโมทศิลปินใน part นึง คือเราอะอึ้งกับอันนึงมากเลยรู้สึกว่าเราชอบมากเคยไปงานที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีวงแบบว่าวงน้องผู้หญิง
อ่าฮะ
แล้วเหมือนแฟนคลับเขาก็มาแจก giveaway เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบเป็นเหมือน RFID อะที่แบบติดแล้วแบบเป็น YouTube แบบเป็นอะไรเงี้ย
อ่า
เท่มากเลยอะรู้สึกแบบเฮ้ยโคตร cool แต่แล้วมัน part นึงมันคือเราอยากให้คนรู้จักศิลปิน
อืม อืม
ก็จะเป็น objective นั้น แต่ว่าบางคนอาจจะเป็น objective ของการมาแบบ make friend
อืม
กับคนในด้อมหรือเปล่า แล้วก็บางคนอาจจะแบบเนื่องจากมันมีจำกัดมาก ฉันก็เลยอาจจะแบบเฮ้ยเธอหลาแล้วฉันเป็นการ trade
อืม
trade
Trade giveaway
เป็นการ trade giveaway ให้มาแลกไป
เออ
คืนมาให้ไป มั้ง
เออหรือแบบนี้เราแบบเราก็ยังเรียก
เออ
giveaway ได้
จริง ๆมันก็คือคำว่าของชำร่วยละมั้งโอ้ไม่รู้ของขวัญของแจก
หรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ gift มันคือการให้อ่ะดังนั้นเขาก็มองว่าเขาก็ให้ไง
มัน give หรือมัน gift
gift
เออ
gift ที่แปลว่าให้
เออ
หรือ gift ที่แปลว่าของขวัญใช่ไหมแต่ว่า
เออ
gift ที่แปลว่าให้บวกกับ away ที่เป็นติดกัน มันก็แปลว่าของที่แจกอะ
อืม
เข้าใจว่าด้วย meaning การสื่อสารอาจจะใช้คำว่า gift ที่แปลว่าของแจกหรือเปล่าแบบ
อืม
ถ้าแลกอาจจะเป็น trade อันนี้รากศัพท์เหรอหรืออะไร
ใช่ ไม่แบบแค่รู้สึกว่าถ้าแรกอ่ะเรายังเรียก give away ได้ไหม
เข้าใจเข้าใจก็อันนี้
เออ
เออ ไม่รู้เหมือนกันแฮะอาจจะไม่
อืมเพราะว่าอ่ะถ้าอย่างเป็น give away ที่ต้องลงทะเบียนอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยคือเราเข้าใจ
อ๋อ
เออแต่ว่าแค่ไม่เข้าใจว่าอ้าว give away ที่ต้องมาแลกกันอันนี้เขาเรียก give away ปะวะแค่นั้นเอง
อืม อืมอืม
หรือถ้าแบบใครแบบที่เข้าใจในส่วนนี้ก็สามารถ
แต่จริงๆมันอาจจะเป็น gift ที่แปลว่าของขวัญก็ได้
คอมเมนต์ได้
ด้วย meaning ของเขา
อ่า
ละมั้ง gift เราอาจจะมีหลายแบบ
แล้วมัน แล้วมันจำเป็นไหมสำหรับ
หมายถึงสำหรับฉัน จำเป็นในเรื่องไหน ต้องได้ต้องให้
ในการไปติ่งอะไรเงี้ยต้องได้ต้องให้หรือเปล่า
ไม่มีตังค์ก็ไม่ทำ <laughs> ขอโทษ เรามองว่ามันเป็นกิมมิกอะคือ give away ในมุมเราคือกิมมิกเลยเว้ยของการเป็นแฟนคลับ
อื ม
หรือว่าการไปเจอกันในหน้างานในด้อมคือเคยได้รับนะ อย่างไปคาเฟ่ที่เป็นโปรเจกต์หรืออะไรเงี้ยก็จะมีคนเอามาแจกให้แบบเอ้ยเราก็จะเอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
คือมันก็น่ารักเป็นเหมือนของสะสม
อืม
หรือว่าแบบของที่ทุกคนแบบตั้งใจทำมา เพื่อจะแบบเออบอกว่าศิลปินเราคือใครแล้วแบบเราชอบคนคนนี้นะหรืออะไรเงี้ยเราก็มองว่ามันเป็นกิมมิคที่น่ารักมากๆของแฟนคลับเลยแหละ
อืม อืม อืม
เออแต่ว่าเราอ่ะก็มองว่ามันไม่ได้เป็น require อะอย่างตัวเราเองอย่างเงี้ยโอเคเราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เคยทำเพราะว่า part นึงอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้ยฉันอาจจะต้องเอาเงินไปไว้ใช้กับส่วนอื่นๆด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ provide หรือว่าให้ในแบบทำในสิ่งนี้ขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่ถามว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิด แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราจะต้องได้รับทุกๆครั้งด้วยอะไรเงี้ยเออเพราะว่า objective ในการไปติ่งเรามันไม่ได้เพื่อไปเอา give away อยู่แล้วอ่ะ เออใช่วันนั้น มันก็จะมี part ที่ทำเป็นแบบเอ้ยของแจกของการแบบ pre สินค้าหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นกิมมิคอย่างที่บอกเหมือนของแบบน่ารักน่ารักที่คนมาให้กันแจกกันเวลาเดินเจอกันมันเป็นการทำความรู้จักว่าเอ้ยเธอก็ชอบคนนี้เหรอฉันก็ชอบเหมือนกันเอาของขวัญไปจ้าอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูน่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ผิดอ่ะเออไม่เคยทำก็ไม่เป็นไรเคยมีความรู้สึกอยากทำเหมือนกันนะก็จะมีความรู้สึกว่าแบบโอเคตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อม
อืม อืม
อาจต้องเก็บเงินไปแล้วไป EF ก่อนอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ประมาณนั้นเธอล่ะ
โอเค ฮะสำหรับฉันเหรอชอบนะชอบแบบเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้วอะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนได้เห็นดีไซน์ของแต่ละคนอะ เออดีไซน์ไอเดียเออบางอันแม่งแบบเฮ้ยอันนี้คือ
Art and craft
giveaway จริงเหรอวะแม่งแบบแม่งเวอร์เกินอะเออ
เออบางคนทำดีมากเลยอ่ะเออจริง
ยกตัวอย่างของพี่ไปละกันคือพี่ไปอะเขาได้ไอ้นั่นมา card holder
อืม
เออ
อ๋อเออเราก็ได้ตอนที่เราไปคอน Double Trouble ของแฟนคลับบิวกินพีพีก็ทำมาเหมือนกันฉันอึ้งเลยอ่ะ
ใช่ เออคือแม่งแบบคือมันน่ารักมากอะซึ่งรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นคอร์สที่สูงขึ้นมาหน่อยอะ
อืม อืม อาจจะไม่หน่อยก็ได้นะเพราะถ้าเขาทำเยอะ
เออ
เออ
ใช่ใช่แล้วคือมันน่ารักมากอันนี้คือเราได้เห็นแบบงาน art อะของแต่ละคนอะไรเงี้ยหรือแบบแค่เป็นรูป
ความคิด อืมอืม อืม
ID ID card อะ
อืม
ID photo อะอันนั้นก็รู้สึกว่ามันน่ารักแล้วนะแบบ
อืม เออแต่มันน่ารักจริงๆเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนแบบใส่ความครีเอทีฟความสร้างสรรค์ลงไปกับผลงานเหมือนเป็นผลงานเหมือนกันนะเออแล้วเราก็จะรู้สึกเอ้ยบางทีอ่ะเราจำเขาเรียกอะไรเราจำงาน
เออ ใช่ ใช่ ใช่
art คนนี้ได้เอออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยแฟนคลับสุดยอดอ่ะ
อืม ใช่
อันนั้นก็เป็นการทุ่มเทในอีกแบบเขาเรียกว่าอะไรสิ่งหนึ่งเป็นอีก
อืม
resource เขาเรียกว่าอะไรเรามีเงินเรามีเวลาแล้วก็เรามีแบบ
อืม
เราให้คิดคำไม่ออกตอนเนี้ย
ใช่ เออแต่ว่าตอนนั้นก็เคยทำก็เนี่ยแหละของวันเกิดพี่เก่งแล้วแหละซึ่งแบบชอบมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำอยากทำอยากแจกแฟนคลับด้วยจริงๆก็อยากให้พี่เก่งด้วยแต่ว่าเออด้วยแบบอะไรหลายๆอย่างก็เลยไม่ได้ให้พี่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าสมมติว่าอันนี้ผ่านตาพี่เก่งก็ว่ารับรู้นะคะว่าดิฉันทำอันนี้แต่ว่าดิฉันไม่ได้ให้แค่นั้นเองเออเราแบบใส่กิมมิคหลายๆอย่างแบบพี่เก่งชอบลิเวอร์พูลแบบเป็นเป็ดเล่นกีตาร์แบบมีดอกทานตะวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อยากให้พี่เก่งด้วย อืม อืม อืม
เออเรารู้สึกว่าหลายอย่างอะแฟนคลับก็แบบมีไอเดียของแต่ละคนใส่เข้าไปใน giveaway อืม
อืม อืมอืม ใช่ใช่มันเออ ก็เป็นความน่ารักมากๆเออเราก็มองว่าเป็นเรื่องน่ารักเหมือนกัน
อืม มันก็เป็น commu เล็กๆอันหนึ่งเหมือนกัน
อืมใช่แต่นั่นแหละแต่ถ้าทุกคนไม่ทำก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะหรือว่าแบบเออไม่มันไม่เป็นไรจริงๆเออแค่มองว่าแบบเออมีมันก็น่ารักดี
ได้รับไปก็
ขอบคุณ
ดีแล้ว
ขอบคุณ giveaway ทุกคนที่ให้มาแล้วก็จริงๆอ่ะไม่ต้องเป็น giveaway เป็นการเดินเข้าหมายถึงว่าแบบเวลาเจอกันได้พูดคุยกันแล้วมันก็เป็นเรื่องน่ารักแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเออใช่ก็
จริงจริง อืม
ขอบคุณ giveaway ทุกชิ้นที่แฟนคลับทุกคนตั้งใจทำด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เคยรับ giveaway ดิฉันไปขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแล้วตอนเธอให้ giveaway เธอมีจุดประสงค์อะไรล่ะไม่มี
ไม่มีอยากให้คนอื่นเฉยๆแบบ
เออ
ไม่รู้อ่ะแค่อยากก็ give อ่ะ
อืม
just give เลย
อืม
ไปโลด giveaway
ฉันก็ได้รับนะ giveaway <laughs> เพราะเธอเดินมาแล้วก็
เอ้ย ใช่เพราะมันน่ารักมากรู้สึกว่าเอาเป็นว่าคนออกแบบทำให้อะมันน่ารักเออแบบว่านี่เดี๋ยวแปะบีบ
เออ เออ
<laughs> แปะบีบที่ฉันบีบให้พี่แบมบีแล้วก็กลายเป็นอันนี้
เออ
ซึ่งรู้สึกว่าแก้น้อยมากแก้ครั้งเดียวจบได้เลยหรือถ้าใครแบบอยากทำ
อืม
giveaway แต่ว่าไม่รู้ว่าจะจ้างใคร <laughs> สามารถจ้างได้ที่
Fast work ไอ้ฉันต้องคิดค่าโฆษณา
tie-in เหรอ เออถ้าคิดค่าโฆษณาใช่
เออไม่แหละสุดท้ายอะเราก็เหมือนเดิม
อืม
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำ giveaway แบบจริงๆแบบทำเพราะว่าเรามีความสุขจริงทำเพราะว่าแบบเออ
อืม
เราอยากทำแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนเหมือนเดิมเนาะเอออย่างที่บอก
อืมอย่าให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอย่าให้มันเป็น priority แรกแล้วกันให้มันแบบ
อย่าให้เราต้องรู้สึกว่าฉันต้องมีเราพยายามการที่จะเป็นแฟนคลับที่ดีเราต้องมี
ใช่
giveaway ไม่จำเป็นนะคะทุกคนเออมันเป็นแค่
ใช่ ใช่เรา
option เสริมเป็นกิมมิคเฉยๆพอ
ใช่เราไม่จำเป็นต้องแบบ
ใช่
ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อทำอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เรารักเขาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์หมายถึงว่ามันแค่นั้นจริงๆเพราะสิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นแฟนคลับคือความรักและความสุขของเราเองดังนั้นก็นั่นแหละจะทำ
อืม เออ
giveaway ก็ทำได้แต่ว่าบางคนวาดเองก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าแบบอยากทำแต่อาจจะแบบไม่ได้มีต้องใช้ทุนอะไรเยอะก็อาจจะต้องแบบใช้แรงนิดนึง
เฮ้ยหรือว่า หรือว่าไม่ต้องแจกแบบ printing ก็ได้นะ
ออนไลน์
เออวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารัก
ก็น่ารักนะ เออมัน ใช่เรามองว่าบางคนก็ทำเป็นเหมือนแบบกรอบเฟรมแบบโปรไฟล์หรืออะไรเงี้ย
อืม เออ
น่ารักหมดทั้งหมดนั้นเออแบบใช้ความสามารถของตัวเองได้ด้วย
อืม
ได้โชว์ผลงานของตัวเองด้วยได้โชว์ฝีมือของตัวเองด้วยก็เก็บเป็น
อืม
port ได้ด้วย
ใช่
เออเรามองมันก็เก็บเป็น port ได้
ใช่แต่ถ้าใครอยากจะแบบว่า <laughs> จะตายยินดี
ก็คือจริงๆอะถ้าเพราะว่าเวลาทุกคนทำ giveaway ใช่ป่ะทุกคนอาจจะมีฝีมือในการทำอยู่แล้วก็คือทำเรื่อง
อืม
art เรื่องนู่นเรื่องนี่มีไอเดียมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าทุกคนเคยมี
อืม
port หรือว่าแบบเก็บ port ไว้นะทุกคนเก็บ port ไว้แล้วจริงๆอะเรามีโปรไฟล์เราสามารถมาเอาสิ่งเนี้ยไปหาเป็นอาชีพเพิ่มด้วยได้เราจะได้มีเงินไปทำทุนในการติ่งของเราต่อไปเออเราก็สามารถมาลงโปรไฟล์ได้ที่ Fastwork
เออ ติ่ง ฟาสเวิ ร์กนะคะมันจะมีหมวดหมู่ทำ giveaway อยู่
มีหมวดหมู่สำหรับทำ giveaway ด้วยเออก็อาจจะแบบถ้าทุกคนสนใจแต่ว่าอัน
ใช่ ใช่ไม่จำเป็นต้องศิลปินดาราอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่ทำอะไรก็ได้ทุกคน
เออใช่
จริงๆก็เป็นแค่อีกช่องทางหนึ่งที่แนะนำว่าเผื่อทุกคนจะแบบหารายได้เพิ่มเฉยๆค่ะสุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมพูดคำว่าสุดท้ายแล้วประมาณ80รอบว่าขอให้ทุกคนมีความสุขการทำ
ใช่ ใช่
giveaway
ใช่อย่าไปคิดมากทำทำไปเถอะจบ
มีความสุขก็พอจ้า อย่าลืมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมี giveaway แบบเจอกันไหมหมายถึงเจอกันฉันมี giveaway ไม่ฉันคงไม่ได้ทำ giveaway โอเคฉันคงไม่ได้ทำ giveaway ทุกคน
ใช่
ก็ถ้าเผื่อเจอเจี๊ยบที่ไหนแล้วก็แบบนางแจก giveaway อยู่ก็ไปรับของนางได้
เออถ้าทำนะถ้าทำอีกถ้าทำอีกตอนนี้
เออ
ไม่รู้จะทำอะไรเออ
ต้องขอบคุณจริงค่ะทุก giveaway ที่ทุกคนไปแจกในหน้างานของศิลปินทุกอย่างมันน่ารักมากจริง
แต่มีในใจอยู่ อืม จริง
เออก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มีความสุขกับการทำ giveaway นะทุกคนเย้ เราจะมาสุ่มกันนะคะทุกคนว่า EP ถัดไปเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี EP นี้ไม่ยาวมาก
ใช่ EP นี้สั้นๆมันเป็น topic แบบสั้นๆ
เพราะว่าไม่ค่อยเก่ง
อีกอย่างเราไม่ได้แบบ expert ด้านนี้ แต่ถ้าใคร expert ด้านนี้เนี่ย
พิมพ์ได้เลยทุกคน
พิมพ์ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
แฟนคลับคือหน้าตาของศิลป
แฟนคลับคือหน้าตาของศิลปิน
ินโอ้ยเอา
โอเค
อยากคุยเลย
โอเค โอเค
หน้าตาสวยด้วยวาย
ก็ ธรรมดา อ่าธรรมดาเออ
ใช่เราก็เป็นแฟนโอเคแล้วเดี๋ยว EP หน้าเรามาคุยกันเรื่องของแฟนคลับเป็นหน้าตาของศิลปินจริงไหมจ้ามาจ้า
ใช่ <laughs> โอเคค่ะไว้เจอกัน EP หน้า
โอเคค่ะแล้วเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย
ตลก
จ้ามาจ้า